อาจารย์ให้หนูหยิบเลย โอ้หยิบเองเลยบุญ
เอาอะไร โอ้เป็นมัก
วันนี้ก็พาเด็กๆมาทำบุญ ที่วัดนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ พาเด็กๆมาทำบุญตักบาตรเข้าวัด มาวินก็หลับนะคะ จากที่ตักบาตรแล้วก็ฟัง
เอาเร็วๆใส่บาตร
พระสวดนะคะ ก็หลับปุ๋ยเลย
มันไผ่พ่วงไผ่นี่
เอาบุญมาฝาก
เป็นไผ่พ่วงไผ่มานี่
น้องๆนะคะวันนี้วัน ออกพรรษาค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ไม่ตั้นเดี๋ยวกินไหม เออเอา
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
ถือ ตักดีๆ ลูกตักดีๆ ทีละองค์ไป
หนูก็ไม่ได้กิน